อุ้ยตายเลยครับทุกคน นี่แน่ตายขอแปลงร่างก่อนละกัน เอ้าตายเรียบร้อยโอ้โห
ใครกำลังหาร้านเติม Robux ร้านกด game pass หรือไก่ตันราคาเริ่มต้นที่ สิบห้า บาท ผมขอแนะนำที่นี่ครับ Smokebux ร้านบริการกดผลกด game pass แถมยัง rate แปดอีก แถมยังมีขายไก่ตันอีก ไปซื้อเลยตอนนี้
โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะผมตอนนี้น้องๆปู่ย่านาอาปู่ย่าตายายที่กำลังดูอยู่ครับตอนนี้เนี่ยที่กำลังดูกูอยู่เนี่ยตอนเนี้ยที่กำลังดูกูอยู่เนี่ยเนี่ยตอนเนี้ยเออผมเนี่ยมีชื่อว่า The Nine ซีนั่นเองนะครับทุกคนนะเออซึ่งวันนี้เนี่ยผมเนี่ยก็จะมาเนี่ยเนี่ยทุกคนเห็นไหมทุกคนเห็นปกคลิปแล้วใช่ไหมครับว่าผมเนี่ยจะมาทำอะไรครับทุกคนใช่ครับทุกคนกูจะมาเล่นผลเสือ นี่ไอ้เหี้ยโคตรเท่ดูดิดูกล้ามมันดิโอ้โหสุดยอดเฮ้ยไอ้เหี้ยเสือเท็ดดี้ไอ้สัตว์โอ้โหสุดยอดว่ะทุกคนซึ่งผลเสือเนี่ยแน่นอนครับเป็นผลที่โกงที่สุดในเกมนะครับทุกคนซึ่งมาพร้อมกับราคาที่โคตรแพงเลยทุกคนราคาเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูราคานะทุกคนซึ่งราคาของมันเนี่ยตั้งห้าล้านเลยนะครับทุกคนเออแต่โชคดีนะผมอ่ะกดหาวอนมาเว้ยทุกคนราคาสามร้อยกว่าบาทนะครับถ้าอยากรู้ว่าไปกดร้านไหนครับนี่ครับ Smokebux เลยครับทุกคนลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์นะครับทุกคน โคตรถูกตอนนี้ rate สิบด้วยโอเคก็เซตที่ผมจะเล่นนะครับก็จะเป็นผลเสือนั่นแหละเออนั่นแหละมันก็ไม่มีอะไรมากก็ผลเสือนะครับทุกคนแล้วก็มาพร้อมกับเผ่าปลา วี สี่ ด้วยครับทุกคนนี่เห็นไหมห่างดุกดิกดุกดิกเนี่ยทุกคนใช้ผลเสือในการล่าเนี่ยเป็นหลักอยู่แล้วนะครับทุกคนซึ่งบอกเลยนะครับผลเสือเนี่ยถ้าเอาไปสู้นะถ้าเราฆ่าคนที่มีค่าหัวเยอะนะครับเนี่ยบอกเลยนะเราเราโดนเขาร้องแน่นอนนะครับทุกคนคือแบบว่าจะร้องสแปม hack คือสแปมเนี่ยไม่เท่าไหร่นะครับทุกคนแต่ถ้าลอง hack เนี่ยอันเนี้ยกูว่าผิดปกติเลยครับทุกคนไอ้เหี้ยคนที่ร้องเนี่ยมันน่าจะผิดปกติแล้วแหละทุกคนเพราะผลเสือเนี่ยมันเป็นสายสแปมนะครับทุกคนอ่ะทุกคนไม่เชื่อดูดูดิ เนี่ยแค่คลิกเนี่ย ดูดิไอ้เหี้ยมันผมอะเคยโดนนะครับแบบว่าคืออยู่ดีแม่งกูเพิ่งออกจาก safe zone อะแล้วกูตายห่าเลยอะทุกคนเออทุกคนแล้วผมลืมบอกด้วยซึ่งผมเนี่ยค่าหัว สิบเอ็ด เอ็ม แล้วนะครับทุกคนเออซึ่งผมใช้ผลเสือลากขึ้นไปนี่แหละทุกคนตอนแรกตอนที่ผมซื้อผลเสือเนี่ยมันแบบยังไงอะตอนนั้นค่าหัวผมเพิ่งแค่เท่าไหร่เองทุกคนเพิ่ง แปด เอ็ม อะแล้วก็กูซื้อผลเสือปุ๊บกูลากขึ้น สิบเอ็ด เอ็ม เลยทุกคนดูดิแล้วก็ได้ที่เสกเจ้าทะเลมาด้วยนะครับทุกคนบอกเลยเวลาจะหนีเนี่ยใช้ที่เสกเจ้าทะเลนะครับบอกเลยเจ้าทะเลมันช่วยเราแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับทุกคนเอ้ยโอเคครับทุกคนผมว่านะมันถึงเวลาอันสมควรแล้วที่ผมจะต้องเอาผลเสือเนี่ยไปล่าค่าหัวนะครับทุกคนแต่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 ก่อนที่จะไปเนี่ยผมขอคนละหนึ่งไลค์ให้ผมนะครับทุกคนใครยังไม่กดติดตามกดติดตามให้ผมใช่ใครยังไม่กดติดตามนะฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับทุกคนกูขอแค่นั้นแหละกูไม่ขออะไรมากเลยเว้ยโอเคครับทุกคนงั้นเดี๋ยวเราไปล่าค่าหัวเลยดีกว่าครับทุกคนไปละอืม โอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยก็ได้ทำการย้ายเซิร์ฟมาแล้วแล้วเหมือนเราจะเจอเป้าหมายหนึ่งนะครับทุกคนน่าจะกำลังว่ายน้ำอยู่ครับตอนนี้นั่นๆทุกคนเห็นป่ะนั่นๆๆไม่ได้ละไม่ได้การละเราต้องไปแล้วครับทุกคนเฮ้ยแกจะไปไหนวะไอ้หนุ่มน้อยเขาน่าจะกำลังหานี่อยู่นะครับทุกคนหาเจ้าทะเลเหรออุ้ยเปิด พี วี ครับ โอ้ยอ้าวไอ้เหี้ยไปไหนอ๋ออยู่นี่ อ้าวไอ้เหี้ยเขาเข้าประตูไปครับทุกคน อ๋ออยู่นี่ อ่ะแล้วเราเสกเจ้าทะเลให้เขานี่ไงอยากได้เจ้าทะเลไง นี่แกนี่มันแสบจริงๆไหนวะอยู่ไหนวะอ้าวเหี้ยเขาไปไหนเนี่ย เฮ้ย นี่แน่ อุ้ยตายเลยครับทุกคนสมแล้วที่เป็นเจ้าทะเลของผมเนี่ยเออครับทุกคนเมื่อกี้ไอ้เหี้ยเหมือนเขาคิดว่าเป็นเจ้าทะเลแบบเจ้าทะเลแบบที่แบบเจ้าทะเลปกติอะแต่นี่เป็นเจ้าทะเลเสกนะครับทุกคนไม่ใช่เจ้าทะเลปกตินะครับเฮ้ยทุกคนเหมือนตรงนั้นจะมีนวมเอ้ยจะมีมวยกันนะครับทุกคนไม่ได้ละเราต้องรีบไปหาเขาแล้วครับทุกคนมานี่แกจะไปไหนแกจะไปไหน นี่แน่นี่แน่ นี่แน่อู้ ชิบหายแล้วครับทุกคน นี่แน่ เออ ว้าว นี่แน่นี่แน่สแปมไงฉันสแปมครับจังหวะนี้ยังไง ตายโอ้โหตายแล้วครับทุกคนตายหนึ่งลายนะครับทุกคนแล้วอีกคนนึงไปไหนวะจะได้อ๋อนั่นไงกูเจอแล้ว มึงหนีไม่รอดหรอกกูบอกเลยโอ้โหไอ้เหี้ยเขาไปนู่นแล้วอ่ะทุกคนไอ้ไอ้คนนี้เหมือนจะหาเจ้าเลนะครับทุกคนนะเราเสกให้เขานี่ นี่เราไอ้นี่ก็ได้ จะไปไหน จะไปไหนฮะ อุ้ย ไม่ไม่ไม่ตายโอ้โหเรียบร้อยครับทุกคนเชี่ยแล้วไหนเจ้าเลของจริงของปลอมวะเนี่ยอ๋อ เออเนี่ยตัวตัวนี้น่าจะเป็นของจริงนะครับทุกคนเนี่ยตัวสีอะไรสีเทาสีน้ำตาลเนี่ยเออนี่ตัวนี้แหละของจริงครับอันนี้ของจริงนะครับทุกคนเฮ้ย นี่แล้วผมเกตครับจังหวะนี้เดี๋ยวเราตีเจ้าเลนก่อนดีกว่าครับทุกคนเออ เจ็บนะตัวเองนี่แน่ นี่แน่ โอ้ยแกตีฉันเหรอแกตีฉันเหรอ นี่แน่เอ้าไปไหนเนี่ยเอ้าเจ้าทะเลหายอ๋อนี่ไงกลับมาแล้วครับทุกคนเนี่ยเจ้าทะเลมันชอบเป็นอย่างเงี้ยโอ๊ย ใครมันทำอะไรเราเนี่ย นี่แน่อุ้ยทุกคนเจ้าทะเลจะตายแล้วครับทุกคนไม่ได้ละไม่ได้การแล้วครับทุกคนนี่แน่นี่แน่นี่แน่นี่ไง ซึ่งถ้าเราตีเจ้าทะเลนะครับทุกคนเราจะได้ item หลาย item เลยครับทุกคนมีหลายแบบโอ้โหเชี่ยแล้วกูไปตีใครวะเนี่ยเฮ้ยทุกคนใครมาครับเนี่ยทุกคนไม่ได้ละ อุ้ยเขาเปิด พี วี พี ด้วยครับทุกคนใช้ผลหิมะว่ะใช้ผลหิมะหรอ ฮะฮะเออเจ็บนะเจ็บนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่แน่ตายไปโอ้โหอะไรเนี่ยชื่อ ซี จี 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 อะไรครับเนี่ยไปเล่น Free Fire ไปไอ้หนุ่มโอ้โหสุดยอดเลยครับทุกคนผลเสือนี่มันโกงจริงๆมาพร้อมกับเผ่าปลาด้วยครับซึ่งตอนนี้ผมเกตอยู่นะครับทุกคนหมายถึงว่าดูดิเนี่ยมีเกาะนะครับตอนนี้ผมแปลงร่างเป็นเผ่า วี สี่ อยู่นะครับทุกคนซึ่งบอกเลยโคตรโกงไหนมีใครเปิด พี วี พี อีกเปล่าเฮ้ยเราเจอเป้าหมายหนึ่งแล้วครับทุกคนแต่ผมไม่แน่ใจนะว่าเขาเปิด พี วี พี หรือเปล่าใช้ผลเลิฟซะด้วยน่าจะเปิด พี วี พี นะคนนี้ เปิดปะ เฮ้ยไม่เปิดโอ้โหจบแล้วอะไรวะโอ้ทุกคนเหมือนเซิร์ฟนี้เนี่ยจะไม่มีใคร พี วี พี กันแล้วนะครับทุกคนจริงด้วยไม่มีใคร พี วี พี กันแล้วนะครับทุกคนมีแต่มีแต่ฟาร์มกันอย่างเดียวเลยนะครับทุกคนเฮ้ยทุกคนผมมีตังค์สุ่มผลว่ะเดี๋ยวผมขอสุ่มผลสักหน่อยดีกว่าทุกคนจะได้ผลอะไรวะเอ้าคุณมีเงินไม่มากพอโอ้โหจบละไม่เป็นไรครับทุกคนงั้นเดี๋ยวเราย้ายเซิร์ฟดีกว่าคลิปนี้เนี่ยเรามาล่าค่าหัวไม่ได้มาสุ่มผลนะครับทุกคนแล้วเราทำไมหัวกูงอกวะเนี่ยเฮ้ยเอาหายงอกแล้วโอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมเนี่ยเดอะไนซีเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนเนื่องจากว่าแบบผลเสือมันโกงเกินนะครับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับทุกคนชอบมากๆกดแชร์ให้ด้วยสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบาย ว้า